เวลายายไปเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวไปไหนเนี่ยยายชอบ ทำอะไรไปกินปะ
ไม่รู้อะ
ฮั
เหรอ
ลโหลครับ ยาย
เคลียร์ เอ้ย
เคเองเคเองยายฮัลโหล
เออทำไมนะ
ทำอะไรอยู่อยู่กับแม่
นั่งอยู่
อยู่นั่งอยู่ โอเค ยายชอบไปแคมปิ้งไหม
ฮะ
ชอบไปแคมปิ้งไหมรู้จักกัน
ใครนะ
แคมปิ้งแคมปิ้ง
ไม่รู้จัก
กางเต็นท์อะไปกางเต็นท์เห็นไหมยายเห็นช่วงนี้แบบวัยรุ่นเขาชอบไปกางเต็นท์นอนกัน ในป่าอะไร
อ๋อไม่เคยไปอ่ะ
ยายอยากนอนเต็นท์ไหม
ไม่เคย ไม่เอา
ทำไมอะ เดี๋ยวกางให้
หนาวตายหนาวจะตายจะกลางอยู่กลางกลาง
หนาว เคยไป
อืม
เคยไปกางเต็นท์มาแล้วคือตอนกลางคืนเนี่ยลมแม่งแรงมากเลยลมแบบเหมือนแบบเต็นท์มันส่ายแบบ
ลมมันแรง
เตะ
หนาว
เวลายายจะต้องไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรเงี้ยบ้านเราชอบหมักหมูไปกินใช่ปะหมักยังไงอะสูตรยายมีสูตรหมักหมูไหม
อืม อะไรอ่ะเครื่องมันน่ะเลย
อืมเครื่องมันหมักอะไรหมักใช้หมักอะไรหมักบ้าง
ใส่หัวกระเทียม
หัวกระเทียม
ไอ้นั่นเออใส่พริกไทยป่นใส่พริกไทย
พริกไทยหัวกระเทียม
ใส่ซอสพริกกี้ใส่ซอ
ฮะใส่ซอสอะไรนะ
สอะไรของ
แม็ก
ซอสแม็กกี้
แม็กกี้เหรอไอซอสแม็กกี้ที่กินกับไข่ดาวอะนะ
เออ
อ๋อเอาใส่หมูหมักด้วยเหรอ
เออใส่ไปนะ
อ๋อเหรอ
หอมมันอร่อยแล้วก็ใส่
อ๋อต้นหอมด้วย
ไม่เราจะให้มันหอมอ่ะเราก็ใส่ไม่ใช่ใส่ต้นหอม
อ๋อให้มันหอมก็ใส่ อ๋อไม่ใช่ใส่ต้นหอม
ใส่ด้วยไหมหอม
<laughs> อ๋อเหรอ
จะบ้าแล้ว
อ๋อโอเคหอย
แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วย
น้ำตาลด้วย
บางคนก็ไม่กินหวานนะไม่ต้องใส่แต่ยายกินหวานยายจะใส่
อ๋อ หมูยายใส่แม็กกี้ด้วยใช่ไหม
เออ
อ๋อพอดีเลยนี่แม็ก
ทำไม
แม็กกี้เขาทำซอสผัดสำเร็จรูปอันใหม่มา
อ๋อไม่เตี้ยเลย
เหมือนเป็นซอสผัดสำเร็จรูปแบบ all in one นะฮะขวดเดียวเนี่ยมันเอาไปใช้แทนเครื่องปรุงได้หลายอย่างอะที่เมื่อกี้ยายบอกว่ายายใส่กระเทียมใส่ซอสหลายๆอย่างอะไอเนี่ยไอแม็กกี้เนี่ยมันคือมันแทนได้หมดเลยเพราะมันทำมาจากถั่วเหลืองหอยนางรมกระเทียม
เออ เออ อ๋อ
ไก่สกัดเกลือน้ำตาลเนี่ย
อ๋ออ๋อ อ๋อเราก็ไม่ต้องไปใส่เนี่ยนะ
ใช่เราก็ไม่ต้องใส่คือเราก็ใช้ไอ้ขวดนี้ขวดเดียวหมัก
แล้วก็ใส่แม็กกี้อย่างเดียว
แม็กกี้ขวดนี้ขวดเดียวเลยหมักเลย
อืมอืม
ก็คือเหมือนแบบเหมาะกับแบบเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราไปไม่ต้องเตรียมของไปเยอะ
อืม ก็หมักเอาไว้ไงอยากจะย่างพวกนี้เลยเราก็หมักเอาไว้เย็นนี้
ใช่ อ่าใช่ใช่
จะได้นิ่มมันจะได้เข้าเนื้อ
อ๋อจะได้นิ่มจะได้เข้าเนื้อใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เหมือนเขาบอกว่ามันไม่ต้องหมักค้างคืนก็ได้ยายมันแบบว่าหมัก5
อืม
นาทีก็เข้าเนื้อแล้วอะ
มันหมักไม่ใส่ค้างหมักค้างคืนเลย
แต่หมักค้างคืนก็ได้แต่ว่าแบบถ้าเกิดรีบๆอะแค่แบบ5 นาทีก็หมักได้แล้วอะไรเงี้ยก็คือมันเข้าเนื้อเร็วอะ
อ๋อ ไอ้ที่จะ
ถ้าจะอยากให้อร่อยมากๆเค้กว่าก็หมักค้างคืนทิ้งไว้ก็น่าจะดี
กลางคืนมันก็นิ่มนะโอ้มันก็ดี
เออมันนิ่มกว่าเนอะหมูมันนิ่มกว่าใช่ไหมก็ดีนะก็เหมาะกับเวลาแบบไปเที่ยว
มันก็ใส่เมื่อกี้มันก็ตีคออะไรใส่ก็ดี
ไปกาง อ๋อก็คือทำอย่างอื่นก็ได้ก็อร่อยด้วย
เออ
ผัดเผ็ดหมักหมึกได้หมด ถ้าเนี่ยเอาซอสนี้ไปทำกับข้าวยายจะหมักอะไรกิน
อะ
ถ้าเอาแม็กกี้เนี่ยไปทำกับข้าวอ่ะยายจะหมักอะไรยายจะหมักอะไรกิน
คือรถมันแล่นฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
<laughs> โอเคถ้าเอาซอสแม็กกี้เนี่ยไปหมักกับข้าวเนี่ยยายจะหมักอะไรกิน
แล้วเราจะทำอะไรอ่ะไม่รู้จะทำอะไร
หมูนั่นน่ะเอออยากกินหมูหวานอ่ะยายชอบทำหมูหวาน
แล้วจะทำเมื่อไหร่จะหมักเมื่อไหร่
เดี๋ยววันอาทิตย์
กินปะ
เคกลับไปมันจะเหลือปะ
เมื่อไหร่
วันอาทิตย์ไง28อ่ะ เน่าหมดแล้วฮะ
หมด
<laughs> อ๋อไม่ทันเหรอ
มันก็ไม่เหลือแล้ว
อ๋อ